สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้พี่ควานนะคะ พาอ้วนกับคุณแม่วงเดือนนะคะ มาเล่นที่ทุ่งนาค่ะ มาเล่นกับลูกกลมๆนะคะ กลมๆใหญ่ๆ <laughs> เขาเรียกว่าลูกอะไรนะ ลูกบอลหรือเปล่า ที่เคยได้เล่นนะคะ ที่แม่ควานเคยลงคลิปไปคลิปหนึ่งนั่นแหละนะคะ ก็มาเล่นอยู่ที่เดิมมุมเดิมนี่แหละค่ะ ดูลอดท้องแม่อีกแล้ว ทำไมชอบจังเลยอะท่านี้นะคะ พามาเล่นที่ทุ่งนาค่ะ คุณแม่วงเดือนก็ปะแป้งนะคะ เดี๋ยวไม่รู้วันไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายลูกฟุตบอลนะคะ ลงน้ำนะคะ เดี๋ยวจะลองให้อ้วนกับคุณแม่วงเดือนนี่ เล่นลูกบอลในน้ำกันค่ะ <laughs> เราดูก่อนนะคะว่าวันไหนไม่รู้เหมือนกันนะคะ คงอีกนานนะคะ ดูดูดูเตะบอลแล้วอ้าวจะเตะหรือจะอะไรครับอุ้ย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 โอ้ยยังไม่ชินอีก ใจนึงก็อยากเล่นนะคะ ใจนึงก็ยังหวาดระแวงหวาดกลัวอยู่ว่ามันคืออะไร แต่เขาก็น่าจะรู้แล้วเนาะ แต่ก็ยังไม่ค่อยใจเท่าไหร่นะคะ เอ้ยอ้วนเอ้ยอ้วน ยังกลัวลูกฟุตบอลอยู่ค่ะ ยังกล้ากล้ากลัวๆนะคะ เอาจะเล่นไหมเนี่ย จะเล่นหรือไม่เล่น เดินไปอีกแล้วค่ะ เออ <laughs> มัน มันติดหลุม อันนี้นะ เอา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  อะไรของอ้วนเนี่ย วิ่งมาทำไมครับ ไปเล่นเลยกันไง ดู ดูคุณแม่วงเดือน นี่แม่จะทำให้ดูลูก เอายังไงคะคุณแม่ โชว์ให้อ้วนดู อะไร อุ้ย คุณแม่วงเดือนนะ เอายังไง เอาโชว์ขาหลังให้อ้วนดูหน่อยแม่วงเดือน วันนี้อ้วนไม่ค่อยเล่นเลยนะคะ ไม่รู้เป็นไรเนี่ย มาแล้วอะ เตะแรงๆ บุญเหลือ บุญเหลือเตะแรงๆลูก ถ้าเตะแรงๆก็จะออกจากหลุมได้ไง อันนี้พี่ควานไม่ได้เอาออกจากหลุมนะคะ เอาไว้ในหลุม <laughs> ควานขี้เกียจเก็บหรือเปล่าใช่ไหม แม่วงเดือนออกมาเลย ดูอ้วน เอ็นเนี่ย <laughs> ดู เออ เอาลงไปเลย เออ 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 นั่ง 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 นั่น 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 ตื่น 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 เอามาทำไมครับ มาทำไม ฮะ ดูดาก เอาไปแล้ว พากันไปไหน เดี๋ยวควานจะเอาลูกฟุตบอลนะคะ เปลี่ยนที่ก่อนนะคะ เปลี่ยนที่ดูว่าเขาจะเล่นไหมเนาะ ค่ะ นี่ เปลี่ยนมาไว้ตรงนี้นะคะ กลางทุ่งเลยค่ะ เออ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 เอ้ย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 เสียงเสียงเสียง เฮ้ยสนุกใหญ่เลยเอ้าเอ้า จะเตลิดไหมเนี่ยวันนี้นะคะ โอ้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 ดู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 เขา <laughs> เขาให้เตะก็ไม่ได้เอ้ยเนาะ เสียงเขาแหม นี่แม่จะพาไปไหนเนาะนั่นน่ะ วงเดือนจะไปไหนเนาะวงเดือนนี่กลับมาก่อนเอ้ยอ้วนยังอยากเล่นอยู่เลยเตะเลยเออเตะขาหลังเลยนะคะ อ้วนอ่ะอ้วนสู้สู้เออเน่เน่เน่ <laughs> โอ้ยเต็ม ดูดูดู ไหนล่ะ บุญเหลือ ดูบุญเหลือเตะบอลนะโอ้โห ยังกล้า โอ้ยตบมือให้ช้างอ้วนเลยนะคะ อืม สนุกใหญ่เลยบุญเหลือสนุกใหญ่เลยนะคะยังไม่อยาก เลิกเล่นเลยนะคะ แต่คุณแม่นี่เริ่มไม่อยู่แล้วนะคะเริ่ม พาลูกไปไกลแล้วนะคะ เดี๋ยว คงต้องเออเออเออดูคุณแม่วงเดือน คุณแม่วงเดือนทำอะไรอะคำนับลูกฟุตบอลอีกแล้วนะคะ เอ้ย ก็เหมือนจะเริ่มเตลิดแล้วเนาะ เราไม่ได้บังคับเขานะคะก็ปล่อยให้เขาเล่นแบบอิสระค่ะดูดูดูโอ๊ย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 ลูกชายเรา ลอดท้องแม่อีกแล้วดูสิ อ้วนโอ้ก็เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย โอ้ย <laughs> ค่ะเดี๋ยวพี่ควานเขาจะเลิกให้เล่นแล้วนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องพลายบุญเหลือด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ